ใส่กันต่อ ไม่หยุดครับ หัวใจเพชรจริงๆนครศรีกับเพชรบูรณ์ ใส่กันต่อ
เกมโอ้เตะพับในเสียหลักก็จะเอาลงไปครับทางด้านไทยมุมแดง
เอาครับตอนนี้มา ไม่ต้องดูเชิงกันแล้วครับเพราะว่ารู้กันหมดแล้วครับ
โอ้โหรู้
อยู่ที่ว่าใครจะมาเกมไหน
มีเท่าไหร่ใส่กันไป
อ้าว จับได้จับได้
โอ้
เอาต่อยหมัด
ใครอยู่ ใครไป
โอ้เอาครับยางครับ
โอ้ คิดไวทำไวทั้งคู่เลย ออกหมัดออกแข้ง
โอ้ยแข้งซ้ายหมัดมา
โอ้มีช่องว่างตรงไหนเติมตรงนั้น
แข้งไป
นี่คือของจริงครับ นี่เป็นของจริง ใส่กันต่อ จริง ใส่กันต่อ ไม่หยุดครับ หัวใจเพชรจริงๆนครศรีกับเพชรบูรณ์ ใส่กันต่อ
เกมโอ้เตะพับในเสียหลักก็จะเอาลงไปครับทางด้านไทยมุมแดง